ในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะมี 1 นัดที่ใส่เสื้อสีขาวล้วนทั้งที่สีหลักของสโมสรคือสีแดง เหตุผลคืออะไรเราจะไปอธิบายในคลิปนี้ครับ สีหลักของอาร์เซนอลเนี่ยคือสีแดงนะครับทุกคนคงทราบดีครับ แต่ว่าใน FA คัพปีที่แล้วที่อาร์เซนอลเจอกับ Nottingham Forest ในรอบ 3 รวมถึง FA คัพปีนี้ที่อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลในรอบ 3 เช่นกันพวกเขาตัดสินใจใส่เสื้อ Adidas สีขาวล้วนโดยไม่มีสีแดงแม้แต่นิดเดียวบนหน้าอกเสื้อโลโก้สปอนเซอร์แขนเสื้อทุกจุดจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยครับนี่คือแคมเปญที่ชื่อว่า No More Red หรือที่แปลว่าไม่มีสีแดงอีกต่อไป จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้ครับเกิดขึ้นเพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2020 ถึงมิถุนายน 2021 ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษมีอาชญากรรมเกิดขึ้นจากมีดมากกว่า 10,000 คดีครับและถ้าเกิดย่อยเจาะลึกลงไปกว่านั้นเนี่ยมีเด็กวัยรุ่นที่อายุไม่เกิน 20 ปี เสียชีวิตจากการโดนมีดแทงมากถึง 30 ศพ นี่เป็นตัวเลขที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ของกรุงลอนดอนอีกด้วยนะครับการใส่เสื้อสีขาวล้วนในโปรเจกต์นี้ก็คือไม่เอาสีแดงหรือว่าสีของเลือดอีกต่อไปนะครับเป็นแคมเปญที่ต่อต้านอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากมีดนั่นเองครับเพราะเวลาคนที่โดนมีดแทงที่ท้องเนี่ยเลือดก็จะออกใช่ไหมครับจนชุ่มไปด้วยเลือดดังนั้นถ้าเกิดไม่มีอาชญากรรมจากมีดความปลอดภัยก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับเสื้อแข่งขันเวอร์ชันนี้ No More Red นะครับจะไม่มีวางขายในช็อปของ Arsenal ครับแต่เสื้อนักฟุตบอลที่ใช้ลงแข่งขันเนี่ยจะถูกนำไปประมูลเพื่อหารายได้เข้าองค์กรการกุศลที่ช่วยยับยั้งอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากมีดในลำดับต่อไปครับสำหรับ Arsenal เนี่ยเป็นทีมที่ตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนนะครับดังนั้นก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ครับที่เป็นปากเสียงให้กับชุมชนของตัวเองนี่คือแคมเปญครับที่เสริมสร้างการตระหนักรู้ครับว่าการใช้มีดเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายครับและเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็ไม่ควรจะพกพามีดออกจากบ้านราวกับเป็นเรื่องปกติครับสำหรับในวงการฟุตบอลของเรานะครับจะมีแคมเปญแบบนี้เป็นระยะนะครับที่เสริมสร้างเรื่องของ awareness ครับให้แฟนบอลเนี่ยได้เอะใจขึ้นมาประเด็นทางสังคมต่างๆจะได้ถูกพูดถึงนะครับอย่างคราวนี้เนี่ยพอผู้คนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอาร์เซนอลเนี่ยต้องใส่เสื้อขาวล้วนจะได้ไปหาคำตอบพอรู้ว่าเป็นเรื่องของมีดจะได้มีการพูดถึงเรื่องมีดเยอะขึ้นซึ่งน่าจะได้ผลดีครับกว่าการรณรงค์แบบปกติครับสำหรับที่ประเทศอิตาลีนะครับก็มีกิจกรรมลักษณะนี้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครจำกันได้เนี่ยทุกปีครับจะมี 1 สัปดาห์ที่นักฟุตบอลและกรรมการทุกคนเนี่ยในกัลโช่เซเรียอาจะเอาสีแดงมาป้ายหน้านะครับนี่คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Red Card to Violence ครับเป็นการทำให้สังคมเนี่ยตระหนักรู้ว่าการใช้ความรุนแรงกับเพศหญิงเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกตินะครับที่ประเทศอิตาลีนะครับความรุนแรงเกิดขึ้นกับเพศหญิงเนี่ยมีเยอะขึ้นในปัจจุบันครับมีการโดนตบตีจนใบหน้าเป็นแผลเลือดออกดังนั้นเนี่ยแคมเปญนี้จึงเกิดขึ้นเพื่อให้เพศชายเนี่ยได้เข้าใจนะครับว่าการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงนั้นไม่มีใครเขาทำกันแล้วแม้แต่นักฟุตบอลเองก็ไม่ทำครับเวลานักบอลเนี่ยมีสีแดงป้ายบนหน้าครับตอนแข่งขันเนี่ยเราเห็นเนี่ยยังตั้งคำถามเลยนะครับว่าหน้าเนี่ยไปโดนสีแดงอะไรมาครับดังนั้นเนี่ยเวลาผู้หญิงเนี่ยเขามีแผลบนใบหน้าจากการโดนทำร้ายเนี่ยผู้เธอจะรู้สึกอย่างไรที่โดนผู้คนเนี่ยมองอยู่ตลอดครับโดยในแคมเปญ Red Card to Violence เนี่ยก็จะมีการแจ้งฮอตไลน์สายด่วนครับที่ทำให้คนโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยอย่าลังเลใจที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญซึ่งพอมีแคมเปญนี้เกิดขึ้นในเซเรียอานะครับปริมาณคนขอความช่วยเหลือในอิตาลีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึง 79.5% ครับสรุปก็คือเราจะเห็นนะครับว่าแคมเปญต่างๆในสนามฟุตบอลนั้นมีจุดประสงค์บางอย่างทั้งนั้นนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยสุดท้ายไม่ใช่แค่การเตะกันในสนามเฉยๆครับแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยคือสิ่งที่มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมบางอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ครับ